ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา สอยมะม่วงเปรี้ยวกันนะคะ หอบมาจากฟลอเรนซ์อิตาลีเลยนะคะทุกคน ตั้งแต่วัน วันศุกร์อะ่ะ เปรี้ยวดีมากเลย อืม ปาดไปน้ำลายไหลไปนะคะ อืม ได้มาสี่ลูก เพราะว่าวันที่ไปซื้อ มันจับดูลูกที่มันไม่นิ่มอ่ะ อืม จิ้มพริกเกลือค่ะทุกคน เปรี้ยว <coughs> มะม่วงเปรี้ยวจ้า อืม